สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เมืองพัทยานะครับ เมืองแห่งกระดอปรังถมๆนะครับเราจะไปเกาะล้านนะกันนะครับ เราเคยมาขึ้นเรือที่แหลมบาลีไฮนะครับ มุมนี้เป็นมุมสุดต้องเก็บภาพกันแล้วนะครับ เราได้สองช็อตภาพที่เด่นๆแล้วก็ดูดีที่สุดนะคะสองภาพเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นท่าเรือคนรอเยอะมากนะครับ ทุกคนจะขึ้นสปีดโบ๊ทกันนะครับ คนละสองร้อยไปกลับนะครับ เราก็จะนั่งสปีดโบ๊ทนะครับ เพราะว่ามันไวนะครับ แป๊บเดียวมา สิบห้าหรือยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าเรานั่งเรือนะครับ ก็คือคนละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทเป็นเรือใหญ่นะครับ มันจะรอช้าเนาะแล้วก็แล่นช้าด้วยนะครับ ก็เลยนั่งสปีดโบ๊ทดีกว่าเนาะ นี่มาถึงเรือแล้วเราก็ใส่นะครับชูชีพนะป้องกันนะครับถึงจะเอาว่ายน้ำเป็นแล้วก็ป้องกัน safe ไปนะครับอ้าวยาวไปนะครับ เรือมันจะออกแล้วนะทุกคน ตื่นเต้นมากๆนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ยามาเกาะล้านไม่เคยมาสักครั้งในชีวิตนะคะ ทุกคนตื่นเต้นสุดๆไปเลยนะคะ อ่าแล้วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะครับ เกาะล้านของเรานะครับ คนก็กำลังจะขึ้นจากเรือนะครับ ไปที่ด้านบนเลยเนาะ ทุกคนคะเราจองห้องพักนะครับ ที่เกาะแต่เราก็คือมาถึงปั๊บก็โทรบอกให้เขามารับนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่เราก็ไม่ได้รีวิวเลยนะครับ รอบนี้เราก็เอากระเป๋าไปเก็บแล้วเราก็มาที่หาดเลยนะครับโดยหาดแรกนะครับจะเป็นหาดตายายนะครับ โดยหาดนี้น้ำใสมากนะครับ ก็ทรายก็ขาวละเอียดอยู่ครับนะครับ ก็คือมาถึงก็คือเราจะถ่ายรูปหามุมสวยๆนะครับ ก็คือเดินแฉะแฉะแฉะไปเลยนะคะทุกคน แต่คืออย่าบอกว่าตอนนี้ก็คือแว้นมานะครับเราใช้มอเตอร์ไซค์คันละสี่ร้อยนะทุกคนครับแล้วเราก็ใช้มอเตอร์ไซค์นั่นแหละครับ ก็คือขับไปตามแต่ละหาดเนาะดูครับวิวก็สวยมากตรงนี้ก็จะหมุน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 เลยนะครับ ก็ต้องทำ music สักหน่อยนะคะ ทุกคนครับเราถ่ายรูปได้หลายรูปมากแต่เราก็นำเสนอสี่รูปนี้นะครับที่เด็ดที่สุดนะคะ ทุกคนสวยมากเลยไหมครับและหาดที่สองนะครับเราจะมาที่หาดตาแหวนเลยมาถึงเราก็จะมาถึงตรงจุดชมวิวก่อนนะครับเราต้องถ่ายรูปแชะๆอันนี้ก่อนบรรยากาศดีมากเวอร์จังหวะสวยมากเลยนะสุดยอดเลยมองไปนี่น้ำใสมากนะคะ ตื่นเต้น แล้วเราก็ได้ภาพมุมนี้นะครับ สวยมากทุกคน แล้วเราก็ไปด้านล่างพร้อมที่จะเปิดบิกินี่แล้วนะทุกคนสามสองหนึ่งอ้าวเห็นคุยไอายบอเฮ้ยเห็นคุยไอายบอคุยไอายบอใหญ่แต่ไอายชอบคุยกินคุยเอ้าไม่ใช่หรอคะอ๋อหาดตาแหวนนี่ถือว่าคนเยอะที่สุดเลยนะคะ ทุกคนเป็นนางเอกของหาดเลยนะคะค่ะแล้วก็ไม่ยืนอ่อยปรังนะคะปรังเยอะมากนะคะส่วนมากจะเป็นแขกๆนะดำๆนะคะ ทุกคนก็อ่อยเป็นสิคะกลัวอะไรคะตัวนี้จะโดนของใหญ่แน่นอนเลยนะคะอ้าวมาที่เมียต้องทำให้คุ้มนะคะคุ้มให้เด็ดๆเลยนะคะ ทุกคน ค่ะแล้วถ่ายรูปนะครับเป็นท่าคังคุไบนะครับหนึ่งกำลังฮิตเลยนะครับ ก็ได้ช็อตๆนะครับ ให้ทุกคนดูประมาณนี้นะครับรูปมุมนี้นะครับ ก็เปลี่ยนกางเกงเนาะเป็นสีสีเขียวด้วยนะคะ ทุกคนสองมุมนี้นะครับ ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราไปเช่าเรือนะครับขึ้นชั่วโมงสามร้อยนะครับวันนี้ก็คือเอามาเล่นแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับอุ้ยผู้ชายนะคะ ผู้ชายแขกนะครับดำบึดปืดน่ากลัวมาเลยอบึดจำบึดอบึดจำบึดพายเรืออ่อยผู้ชายจังเลยนะครับไปจัดไปเลยนะคะ จัดไป อบึดจำบึดอบึดจำบึดอาเชียวไปสิอาเชียวไปสิ ไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนค่ะอย่าบอกว่าที่มารอบนี้คุ้มจริงๆนะครับทะเลน้ำใสนะครับแล้วก็จะมีหลายๆหาดเลยนะคะแต่เราก็คือหาดนี้เป็นหาดเด่นที่สุดคือหาดตะแหวนเราก็ต้องอยู่นานๆนะครับบึดจำบึดอะบึดจำบึดอะบึดจำบึดอ่อยผู้ชายไปสิคะกลัวอะไรเนาะเยอะแยะก็กลัวอะไรนะคะทุกคนแกทุกคนเราจะบอกว่าเราไปหลายหาดมากเลย เราไม่ถ่ายวิดีโอไว้เสียใจมากก็คือเหมือนว่ามันรีบๆยังไงไม่รู้แล้วก็ไม่ถ่ายเลยเลยนะคะวิดีโอเสียใจมาก อู้แล้วก็มาดูปรังต่อกันเลยนะคะเฮ้ยว้าวเยอะแยะเลยนะคะ มีแต่แขกนะคะลำดับเยี่ยมๆใหญ่ๆเลยนะคะโอ้ยอยากเป็นคนใหญ่จังเลยนะคะมาเต็มเลยนะ ภาพนี้เป็นหาดตายายนะครับ ก็ไปตอนเช้าเนาะหาดตายาย แล้วก็หาดที่สองหาดแสมนะครับ อันนี้คือถ่ายวันที่สองเลยเนาะหาดแสม ครับและอันนี้เป็นสะพานนะเชื่อมต่อกับหาดเทียนนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นจุดชมวิวหาดตะแหวนนะครับ อันนี้เป็นจุดชมหังกังหันลมนะครับ ทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่มองไปเห็นพัทยานะครับ อันนี้เป็นกังหันลมนะครับ ตรงนี้นะครับ กลับแล้วนะครับ ทุกคน อันนี้เป็นรีวิวกลับแล้วเนาะ ก็อันนี้ก็คือรีวิวได้รีวิวได้แค่นี้ถ่ายวิดีโอได้แค่นี้นะครับ ทุกคน โอกาสหน้าก็จะมาใหม่นะคะกับ เกาะล้านนะคะ ทุกคน รอบหน้าก็จะรีวิวให้เต็ม steam เลยนะครับ ก็ได้แค่นี้เนาะบ๊ายบายทุกคนเลยนะคะ ขึ้นเรือแล้ว